ดูดวงชาวราศีมีน ดวงช้างกินเสือ ดวงแปลกแต่ได้ใจด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก เป็นผู้ยิ่งใหญ่มีพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา เสือคือศัตรูหมู่มาร นะผมคนที่ฮึกเหิมมีอำนาจนะผมแต่ก็คิดร้าย เพราะฉะนั้นช้างกินเสือบ่งบอกถึงผู้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ก็คือตัวท่านเอง ชาวราศีมีน ครับจะเหยียบย่ำศัตรูให้จมดิน คนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งผู้ที่ฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับดูถูกเหยียดหยามตัวท่าน นั้นนี้ดวงแปลกแต่ได้ใจบอกได้เลยว่าโชคชะตานั้นตกตำแหน่งสามเหรียญ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะครับแต่ว่าจิตใจที่ห้าวหาญของท่าน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้กับคนที่ดุดัน นะผมไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องสู้กับคนที่อ่อนแออย่างเดียวนะ ผมยิ่งใหญ่ก็สู้ได้ ในเมื่อมีบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา พระราชาแห่งเหรียญตกตำแหน่งตัวท่าน ขอทำนายว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา นั้นดวงนี้จะได้ดีด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่เลเวอร์ตกตำแหน่งในโชคชะตา มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เราผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นนะครับดวงท่านเป็นช้างกินเสือจะให้ศัตรูหมู่มารก็ต้องให้เขากลับใจก่อน แต่คำว่ากลับใจสำหรับเสือแล้วมันยาก เพราะว่าเสือมีความดุดัน มีการเปลี่ยนใจได้ยาก เป็นผู้มีพละพลังพอตัว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามาดี เราก็ต้องปล่อยเขาไป แต่ถ้าเขามาร้ายก็ต้องจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านใหญ่กว่าเสือ มีอำนาจพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงนี้จะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมนต์เสน่ห์มนต์จันทราอยู่ที่ตัวท่าน ช้างบ่งบอกถึงว่าช้างมีเสน่ห์มาก นะมนต์เสน่ห์เกิดจากควานช้างเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นผิวหนังช้าง หางช้าง หรือว่าส่วนไหนของช้าง ก็บ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์ตัวท่านก็เหมือนกันครับ นะผม ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้
ดวงชะตาราศีมีน เดือน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือนชาวราศีมีนในเดือนที่จะถึงนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เกื้อหนุนดวงชะตาของคุณนำมา ซึ่งโชคลาภและโอกาสใหม่ๆ มากมาย ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นจังหวะทองของชาวราศีมีนในการแสดงศักยภาพผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพแม้งานจะหนักและท้าทายแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะราบรื่นมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรที่น่าเชื่อถือควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนและลงทุน เพื่ออนาคตแต่ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ผู้ที่กำลังหางานใหม่ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ใฝ่ฝัน อาจมีการติดต่อจากบริษัทที่คุณสนใจหรือได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่เหมาะสมช่วงนี้เหมาะแก่การสมัครงานสัมภาษณ์งานและนำเสนอผลงาน ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษโบนัส หรือผลตอบแทนที่รอมานานรายได้หลักมีความมั่นคง และอาจมีรายได้เสริมเข้ามาเพิ่มเติมแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไม่ควรใจอ่อนกับคำชักชวนให้ร่วมลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความมั่นคงระยะยาวมากกว่าผลตอบแทนเร็วผู้ที่วางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นบ้านรถยนต์ ควรเจรจาต่อรองอย่างรอบคอบอาจได้ข้อเสนอที่ดีกว่าที่คาดไว้ ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ยอดขายจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ลูกค้าเก่าจะกลับมาอุดหนุนซ้ำ และมีการแนะนำลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลดีเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดการสร้างแบรนด์และการประชาสัมพันธ์ จะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้า และการควบคุมต้นทุน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความกดดันและความคาดหวังจากรอบข้างมากขึ้น แต่นี่เป็นเพียงการทดสอบความอดทน และความสามารถของคุณหลังจากผ่านช่วงนี้ไปได้คุณจะพบว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น กลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีเรื่องน่ายินดีเข้ามาอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือการประสบความสำเร็จ ในโครงการสำคัญความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจจะเป็นไปในทางที่ดีมีโอกาสได้รับการสนับสนุนในเรื่องสำคัญ ปลายเดือนจะเป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยว ผลแห่งความพยายามงาน ที่ทำมาตลอด จะเริ่มเห็นผลการลงทุนจะเริ่มให้ผลตอบแทนและความฝันที่วางไว้จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้น คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้เวลาในการวางแผนและจัดระเบียบความคิดให้ชัดเจนก่อนลงมือทำสิ่งสำคัญ 2. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนแม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามามาก แต่ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพ 3. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น อาจได้มุมมองที่เป็นประโยชน์ 4. ระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร โดยเฉพาะในการเจรจาธุรกิจ หรือการทำข้อตกลงสำคัญ 5. ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกของตนเอง ประกอบการตัดสินใจ เพราะชาวราศีมีนมักมีญาณทัศนะที่แม่นยำ สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและความสำเร็จสำหรับชาวราศีมีนแม้จะมีความท้าทายบ้าง แต่ด้วยพลังของดวงดาวที่เกื้อหนุนประกอบกับความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ การขยายกิจการและการพัฒนาตนเองขอเพียงรักษาความมุ่งมั่นมีวินัยและเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องความรัก ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวเกื้อหนุนให้ชีวิตรักของคุณมีพัฒนาการในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งคนที่มีคู่และคนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคู่ของคุณจะแสดงความรักและความห่วงใยอย่างจริงใจมากขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการทำงานอดิเรก หรือแม้แต่การวางแผนอนาคตร่วมกันความเข้าใจระหว่างกันจะลึกซึ้งขึ้นแม้อาจมีความเห็นต่างกันบ้างในบางเรื่องแต่ทั้งคู่จะสามารถพูดคุยและหาทางออกร่วมกันได้อย่างราบรื่นเป็นช่วงที่เหมาะกับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้า อาจมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันเช่นการมั่นการแต่งงานหรือการวางแผนมีบุตร ส่วนชาวราศีมีนที่โสดดวงความรักในเดือนนี้ถือว่าสดใส มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นการแนะนำผ่านเพื่อนสนิท หรือพบกันในงานสังคมการเรียนหรือที่ทำงานคนที่เข้ามาใหม่ จะมีบุคลิกที่ตรงใจคุณมีความคิด และรสนิยมที่คล้ายคลึงกันทำให้รู้สึกเข้ากันได้ดีตั้งแต่แรกพบแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพราะดาวพฤหัสบดีจะส่งผลให้คุณมองโลกในแง่ดีมากเกินไปจนอาจละเลยสัญญาณเตือนบางอย่าง อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่สิ่งสำคัญที่ต้องระวังในเดือนนี้คือการควบคุมอารมณ์ความรู้สึก เนื่องจากดาวเนปจูน จะส่งผลให้คุณมีความอ่อนไหว และใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลควรฝึกการมองสถานการณ์ต่างๆอย่างรอบคอบและใช้สติในการตัดสินใจหลีกเลี่ยงการด่วนสรุปหรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญโดยใช้อารมณ์ชั่ววูบ นอกจากนี้ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะทำให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายเป็นโอกาสดีในการสร้างความประทับใจ และความสัมพันธ์ที่ดีแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความมีเสน่ห์นี้นำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือสร้างความคาดหวังที่ไม่จำเป็นให้กับผู้อื่น โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักทั้งการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นขึ้น หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เข้ามาแต่ควรใช้วิจารณญาณและสติในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เพื่อให้ความรักเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน